ครับยินดีต้อนรับเข้าทุกท่านเข้าสู่ Cool Kids Thailand X Red Cup Thailand Present Rap God นะฮะ ต้องขอบคุณสปอนเซอร์ใจดีจาก ciroc
เย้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  ขอบคุณ ciroc นะครับที่ทำให้งานฮิปฮอปดีๆอย่างนี้เกิดขึ้น
การจัดงานของเรานะฮะ งานนี้นะฮะจัดขึ้นเพื่อความบันเทิงล้วนๆนะฮะ ไม่ได้มีการคิดอะไรแต่อย่างใดนะฮะ
ครับผม ครับผม
บางครั้งเนี่ยจะมีถ้อยคำหยาบคายที่ไม่เหมาะสมนะครับ ซึ่งคำหยาบคายเยอะมากนะครับ
ใช่ครับ
ให้มองว่ามันเป็นวิธีการใช้ภาษาอีกแบบหนึ่ง
ใช่ครับเป็นศิลปะการแรปนะฮะ
ครับผม ถูกต้องครับ นี่คือศิลปะการแรปนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็อย่าไปซีเรียสกับคำตรงนั้น
ครับผม ครับ
และที่สำคัญครับ งานนี้นะฮะเป็นการแข่งขันนะครับ ผู้แพ้ผู้ชนะมันต้องมีนะฮะ เพราะฉะนั้นเคารพการตัดสินใจของกรรมการด้วยนะครับ
ใช่ครับ
เราก็มีกรรมการครับ ขอเปิดตัวกรรมการท่านแรกฮะ ขอเชิญ sir popalot
เย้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  เชิญที่โพเดียมเลยฮะ
เชิญมาบนเวทีก่อนฮะ
เดี๋ยว
มาบนเวทีก่อนฮะ
มาเวทีครับ
มาบนเวทีก่อนฮะ นี่
ขอคุยด้วยหน่อยคุยด้วยหน่อยโอ้ย
มาพูดคุยกันนิดนึงฮะถามพี่ป๊อปหน่อยปกติคำว่านิยามคำว่าฮิปฮอปของพี่คืออะไร
โอ้ ครับผม
ฮิปฮอปของผมจริงถ้าสั้นๆผมให้เป็นศาสนาเลย
โอ้
โอ้โหศาสนานะฮะ
โอ้ยคำนี้มันน่าจะครอบคลุมทุกอย่างอะ
โอเค
แล้วถ้าเกิดพูดถึงการแรปในสไตล์ของพี่เนี่ย พี่ชอบสไตล์ประมาณไหน
สไตล์ที่มันไม่จำเจครับหมายถึงว่า
ไม่กินเจฮะ
ไม่ใช่ครับ
ก็ไม่จำเจแบบว่ามันฟังแล้วมันก็ flow flow หน่อยแบบว่า
อ่า
มัน flip flop หน่อยแบบซิกแซกซิกแซก
อ่า
Flip Flop นี่มันยี่ห้อรองเท้าไม่ใช่ฮะ อ๋อ โอเคครับ ก็คือชอบสไตล์ที่ไม่เหมือนใครพลิกแพลงได้ โอเค
อ่า
งั้นให้ sir popalot ขึ้นไปนั่งบนแท่นเลยฮะ
ครับผม
ครับผม
ท่านต่อไปครับ
ขอเชิญพบกับครับคุณ superchoke
เย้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  เย้เย้
นี่เป็นหนึ่ง MC นะฮะ ชื่อดังนะฮะ
โอ้กรี๊ดกราดกันเลยทีเดียว
ถูกต้องฮะ เป็น MC ชื่อดังที่กวาดหญิงไปแล้วทั้งทองหล่อนะฮะ
ฮะ
อ๋อไม่มีเหรอ
ครับ
พูดถึงนิยามคำว่าฮิปฮอปความหมายของพี่โชคหน่อยฮะ
ครับผม
ก็
ฟังนิยาม
เดี๋ยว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 แป๊บนึงฮะ พี่โชคครับ งานเราไม่มียาเสพติดพี่
ตื่นยังครับพี่ครับ
โอเคฮิปฮอปของพี่คืออะไร
เป็นไลฟ์สไตล์แบบว่า มันไม่ใช่แค่แบบว่าแค่แรป
ผู้หญิงอย่างเดียวเลย ไม่ใช่นะ
อย่างนั้นวันนี้พี่โชคมองหาอะไรครับ มองหา
มองหาใคร
RAP GOD เนี่ย
มองหาใคร
มองหา
หมายถึงว่า
พี่เก็บเอาพี่เขาไปเก็บก่อนไหมครับ
หมายถึงพี่คิดว่า RAP GOD เนี่ยต้องเป็นคนยังไง
ต้องเป็นคนยังไง
ต้องแรปยังไงวันนี้จะโดนใจพี่เอาอย่างนี้ดีกว่า
เป็นคนที่สัมภาษณ์ยากชิบหายเลยอะ
ต้องแรปแบบว่าคือเราชนะต้องชนะใจคนฟังด้วยมี punchline ที่แบบว่าต่อย
จะเน้นที่ punchline นะฮะ
ใช่อยู่ที่ punchline นะฮะว่าคุณเนี่ยจะจบยังไงให้สวยทำยังไงให้คนดูกระแทกใจคุณที่สุดใช่ไหม ไม่ใช่เหรอฮะอ๋อ
โอ้เอามึนเลย
พี่ตรงๆนะพี่โชคเคารพพี่มากเลยนะไอ้เหี้ย ใช่พี่โชค
อ่ะโพเดียมเลย
เคารพเคารพเคารพรักพี่โชคเสมอนะฮะขอเชิญพี่โชคขึ้นไปนั่งบนนั้นด้วยฮะ
ครับผม
แต่งานนี้ฮะผมได้เชิญแรปเปอร์รุ่นฉมังครับ
import มาเลย
ถูกต้องครับผมขอเชิญคุณชอนจอนปีเตอร์ครับผม
Give it up, give it up.
เป็นแรปเปอร์จากคาซัคสถานนะฮะ มาแล้วนะฮะ
โอ้โห ญาติฟาเรลไหมครับเนี่ย
โอ้อันนี้เป็นฟาราวาวครับผมไม่ใช่ฟาเรลอีกทีหนึ่งนะฮะCan you speak Thai? อ๋อนิดหน่อยนะ ปกติได้ฟัง
นั่นไม่ใช่ภาษาอังกฤษ
ไม่ต้องพูดไม่เขาฟังภาษาไทยได้ไงเราต้องพูดช้าๆ
อ๋อชัด
ปกติได้ฟังฮิปฮอปไทยบ้างไหมฮะ ได้ฟังมานิดหน่อยนะฮะ
ว่าตอบว่านิดหน่อยทั้งวันแน่เลย
ไม่อันนี้เขาปกติฟังจริงๆใช่ไหมฮะ อ๋อฟังนะครับ ปกติฮิปฮอปไทยชอบวงอะไรมากที่สุดครับ บอดี้สแลม เดี๋ยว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 
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันไม่ใช่ฮิปฮอป
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวบอดี้สแลมแม่งมีแรปมีฮิปฮอปตรงไหนวะ
ไม่มีอะไรเกิดขึ้นแน่นอน
อ๋อ
เฮ้ยไอ้บ้าเอาโอเคครับขอเชิญคุณ
เลยฮะ
จอห์นจอห์นปีเตอร์นะขึ้นไปนั่งข้างบนนะผม
อ่ะมา
โอเค
ที่สอง
ครับผมงั้นขอเชิญมาเลยกันครับ ท่านแรกครับผมอยู่ฝั่งทางผมนะ นั่นคือคุณ majinboo
เย้เย้เย้ ดูนะฮะ
นี่ฮะ majinboo มาแล้วฮะ
ครับผม
โอเคครับผมมา
อ่ะฝั่งผมมากกว่ารอบที่แล้วสีแดงชนะไปแค่คนเดียวนะ
ครับผม
อ้าวมาพบกับซีสก เย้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 
นี่นะครับเหรียญอยู่นี่นะครับ
ครับผม
อย่ากังวลนะฮะเราใช้เหรียญ
quarter ที่สองกำลังจะเริ่มขึ้นแล้วฮะคู่แรก
หัวหรือห้อยฮะหัวหรือห้อยห้อยนะฮะห้อยนะฮะ
ครับ
ห้อยเริ่มก่อนนะฮะถ้าเกิดห้อยออก ห้อยครับผมห้อยเริ่มก่อนนะ
เดี๋ยวmajinbooจะเริ่มก่อนแล้วนะครับดีเจพร้อมไหมฮะ โอเค quarter สองเรามาเริ่มกันดีกว่าดีเจ drop that
Round one.
ชื่ออะไรวะ ซีสกายอะ ซีสกายอะมึงมายืนทำไมตรงเนี้ยมึงควรจะอายว่ะ บอกไว้เลยว่าอย่ามาลามปามหน้าอย่างมึงโคตรจะลามซามอ่ะ กูน่ะดุษฎีมึงก็แค่เด็กที่ยังไม่จบปริญญาตรีว่ะ คิดจะมาแข่งกับกู ใครก็ได้ช่วยบอกมันทีว่ามันอะคงไม่ไหวหรอกมันคงไม่ไหวไฟเท่าพี่คนนี้ แล้วจบ beat นี้ก็บอกไว้เลยว่ากูน่ะอาจจะแพ้ แต่กูก็ใส่หมดแม็ก ไม่จำเป็นสำหรับล็อกเพื่อมาคลิกแคลกอ่ะอยู่ตรงนี้ก็บทกวี ใครๆก็รู้อ่ะว่ากูน่ะตำนาน ส้มตำที่สั่งไปทำไมไม่ได้สักทีวะเหี้ยทำไมมึงทำนานจังวะ
โอ้โหเมื่อกี้เขาเรียกว่า punchline ป่ะฮะ
เมื่อกี้ถือว่า punchline ไหมฮะ punchline ไหมผู้ชม
โอ้โห แม่งตบกันด้วยส้มตำเลย
ส้มตำเขาตำนานแต่ทำไมมึงทำนานนี่ punchline นะฮะ
เออ
majinboo เมื่อกี้เขาบอกว่าพี่ตำส้มตำนานอ่ะ
พี่
เอาละเราจะไหลยังไงจัดไปครับผมมา
เย้เย้เย้ อ่าอ่า เย้เย้ บอกให้ผมเข้ามาเจอกับ majinboo ให้มึงมาดูวิธีที่พังพรที่กินงูให้มึงรู้ไหมว่าตีนกูอร่อยหรือไม่มึงมาชิมดูแล้วมึงก็บอกกูว่า fuck you เฮ้ยไอสัตว์มึงอย่ามาทำสามหาวอย่าห้าวมากเดี๋ยวจะโดนกูเตะลงชักโครกเตะลงไปให้ก้าวเท้าอาจจะตำรุดแล้วมึงก็ดูกันให้สุดๆเฮ้ยมันก็จะเป็นกันยังไงแล้วมึงก็ดูกันให้สุดถ้าเกิดว่าผมก็ยังไม่เข้าใจและผมก็แบบว่าไม่หยุดแล้วมาเจอกับไอ้เหี้ยนี่แล้วกูเหยียบมึงให้ชำรุดแล้วมึงก็ต้องมาสนใจกูถ้าเกิดว่ากูมันเป็นใครดีไอ้ตุ๊ดมึงก็ไม่ต้องมากูถ้าเกิดว่ากูเข้าใจแล้วมันก็จะเป็นกันยังไงผมก็ต้อง
โอ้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 
โอ้เริ่มเดือดอีกแล้วนะฮะเริ่มเดือดอีกแล้วนะฮะ
เป็นไงฮะ zeesky ฝั่งผม
โอ้ยยัง majinboo ยังมีของอีกเยอะยังมีของอีกเยอะครับ
โอเคครับ round 2 ฮะ majinboo พร้อมฮะ
อ้าวดีเจพร้อมไหมฮะดีเจครับ
ดีเจฮะพร้อมไหมฮะโอเคครับ
อ้าว round two ไปกันเลย
Yeah.
Round two.
มาจินบู
Fight.
มาจินบูบูบู ไอ้เหี้ยเอ้ยกูเริ่มจะหมดแม็กไม่รู้จะแรปอะไรต่อ beat แม่งกันเร็วชิบหายกูเลยกลายเป็นสัตว์ประหลาดที่แรปโคตรมั่วแต่หน้าอย่างมึงน่ะซุยโคตรจะรั่ว แล้วกูน่ะอยู่ตรงนี้ก็บทกวีมึงช่วยตั้งใจกู ตั้งใจฟังกูได้ไหมแต่บอกไว้เลยว่าหน้าอย่างมึงน่ะโง่นะคงไม่ทันจะตั้งใจฟังเท่าไหร่ว่ะอ่ะ กูน่ะอยู่ตรงนี้ก็บทกวีเนี่ยฝึกมาไม่หลายปีอ่ะมึงควรจะตั้งใจฟังพวกกูนะฟรีไม่ฟรีใครอ่ะมึงจะมาแรปเหี้ยอะไรก็แล้วแต่มึงจะทำไปว่ะ กูอยู่ตรงนี้ที่ร้าน Grease อย่างมึงน่ะหน้า Lender Fix อ่ะควรจะทำใจกลับไปฝึกมาใหม่ก่อนมาเจอกับ majinboo ดูก็รู้ว่ามึงน่ะยังไม่กล้ามึงยังไม่ชัวร์มึงน่ะโคตรจะรั่วกูน่ะหมดแม็กว่ะ
ฮ่าฮ่า
อ้าว
อ่า
หมดแม็กได้อย่างไร
โอเคครับเริ่มหมดแม็กกันไปแล้ว
ราวสองของ majinboo หมดโอกาสแล้วนะฮะมาต่อกันที่
ครับผม
ZEESKY
เย้
เย่เย่ อ๋ออ๋อ yeah yeah เอาหลังที่จบมาแล้วมึงไม่น่าจะเข้าหรอกมันก็เป็นแค่ควายอีปูที่กูต้องเสียเวลาเอาเข้าคอกเฮ้ยมึงก็ดูกันมึงอย่าทำเหี้ยอะไรมึง majinboo ไอสัตว์มึงใครแล้วกูไม่รู้จักในงานนี้กูคงไม่รู้อีกนานชื่อมึงเป็นเหี้ยอะไรแล้วมึงบอกว่าเป็นตำนานไอ้มึงบอกว่าอยากกินส้มตำกูคงไม่ให้กินมันจะเป็นยังไงมึงก็คงไม่ได้ยินไม่กินไปดิตอนที่กูแรปอย่าเหินให้กูรู้มึงก็คงจะต้องแรปไอ้ใต้ตังเก่งมึงมันก็มีแต่หมอยนะที่ขึ้นมาตรงเนี้ยมันขนหมอยหรือขนคุยสัตว์มึงก็ดูกันไปมึงก็ดูตรงนี้ตรงหลังกูมันไม่ตรงไหนแล้วมึงก็ดูตรงนี้ไม่ใช่จะดูอย่างนั้นไม่ได้จะดูแค่พี่มึงลงมากระดูแล้วมึงก็ดูบอลตรงนี้นะ
เดี๋ยวพี่ด่าเขาหรือหมอยไม่ดูกูเลยไง โอ้โหไอ้เหี้ยโอเคครับโอเคครับ
สนุกสนานเมามันกันไป
ถูกต้องฮะเมื่อกี้ถือว่าดูเดือดมากนะฮะลอง
ฮะ
sound check กันหน่อยนะครับขอเสียงให้กับ majinboo ได้ไหมฮะ
เฮ้ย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 
แล้วลองขอเสียงให้กับ ZEESKY ครับผม
โอ้โห
โอ้โห
แต่อันนี้มันไม่นับนะฮะ
ไม่นับนะฮะเสียงถือว่าสูสีกันอยู่ที่กรรมการนะครับกรรมการครับ3 2 1ฮะ
ครับผม 2 เอามาจินบู
โอ้ majinboo
โอ้โห
ต่อกันนะฮะ
ครับผม
ท่านต่อไปนะครับท่านต่อไปนะครับขอเชิญพบกับคุณ ninlohitz
เย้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  โอเคครับ
โอเคโอเคโอเค
โลหิตของเราก็จะมาเจอกับไม่ใช่ใครที่ไหน
ครับ
rahboy
rahboy
เย้เย้เย้ อ้าวขอบคุณมากฮะ
โยนเหรียญก่อนนะฮะ โอเคครับคุณลืมตลอดเลยนะฮะมาหนึ่งสอง
เดี๋ยวครับยังไม่มีคนเลือกเลยครับหัวหรือก้อยครับ
หนึ่ง ตะโกนมาเลยครับใครเลือกฝั่งไหนฮะหนึ่ง ก้อยนะฮะหนึ่งสองสาม
ก้อยฮะ เป็นหัวนะฮะหัวครับผม
หัวฮะ ninlohitz เริ่มก่อนครับผม
พร้อมยังฮะ ไปกันเลยข้อละทู
โอ้ เพลงอะไรละเนี่ย เดี๋ยว
Round 1. Fight!
สวัสดีครับทุกคน
เย้
สวัสดีครับพี่ rahboy อ๋อ ถ้าพี่ยังไม่ดีพอพี่อย่าเพิ่งไปอวดเขาเห็นผมพี่ทีแรกนึกว่าเขาหีไดโนเสาร์อ่ะ ถามจริงเนี่ยกูด่าไม่เจ็บหรอรอบที่แล้วแพ้อยู่มากมึงไม่เข็ดเหรอ ทำไมต้องพี่ต้องใส่แว่นดำเหรอคือไม่เข้าใจเหมือนกันนะ ถึงพี่จะเป็นเด็ก norm อย่าคิดมาสู้กับผมจะเป็นเด็กอ่อนนะ คือแรปของพี่มันธรรมดาถึงเป็นพี่เป็นเด็ก norm อย่าคิดใช้เส้นกรรมการนะ ถามจริงเจ็บเปล่าคงไม่เท่าไหร่อ่ะอุ๊ยสากจุงไป เดี๋ยวครับเดี๋ยว พี่ครับพี่ ทำไมพี่ไม่โคตรแรงตรงนั้นมีเก้าอี้ป่ะครับผมจะเอามาต่อขาเตะหัวแม่ง
โอ้โหแม่งจะเก้าอี้มาต่อขาตีหัว
โอ้ย
เออเว้ยมึงเป็นคนยอมรับในปมตัวเองได้
แม่ฆ่าทั้งเป็นเลย
เยี่ยมจริงๆเยี่ยมจริงๆโอเคฮะ
โอเคโอเค
rahboy มาแล้วล่ะยืนนิ่งๆเลยมาครับผม rahboy
ระเบิดระเบิด
Yo. Yo, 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 yo กูโคตรจะเบื่อเลยไม่ต้องมาเจอกับเด็กไอ้สัตว์มึงเป็นแค่ไม้ยังเสือกจะคิดมางัดกับเหล็ก เจอกับกูจะเจ็บกับเจ็บและมึงมีแค่ตอนแต่แรปกูหนักไม่มีขบเบ็ดอ้อโย่กูใครกูว่าบอยไอ้สัตว์เจอแล้วกูมึงอย่าทำเป็นพลานอย อ้าวเป็นยังไงล่ะเจอกูไอ้สัตว์มึงลองสิอยากจะคิดมาเจอกูอ้าวเล่นกับกูเล่นกับไฟเล่นกับกูไอ้สัตว์กูไล่มึงกลับบ้านไป อ้าวปัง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 ผู้ใหญ่เขาแรปไอ้สัตว์มึงนั่งนั่งนั่ง
Shit! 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 That was crazy! That was crazy!
โอ้
Crazy! Crazy!
ไม่พูดมากโอเคninlohitzสวนเลยมา
ไอ้
อ่า
Round 2. Fight.
อย่าขอเสียงหน่อย ออกเสียงว่าตอนนี้เดี๋ยวต่อไปจะไม่ออกเสียงแล้ว สวัสดีครับพี่ลาบอย อ่ะ พี่มายืนตรงนี้พี่โดนคิวบ่อยไหมถามจริงครับพี่ตะโกนอะเจ็บคอไหม พี่จะโดนผมคิวอ่ะพี่ครับเดี๋ยวผมแบ่งให้อ่ะเนี่ยสเต็ปซิล พี่ครับพี่มองกล้องนะครับแต่ตอนนี้พี่จะไม่ได้ยืนตรงนี้แล้วครับ พี่ครับพี่มองดีๆตำแหน่งไอ้มงกุฎตรงเนี้ยมันไม่มีทางเป็นของพี่ พี่ครับพี่ทำไมพี่ต้องใส่ norm ผมบอกไปตอนที่แล้วว่าผมเป็นเด็กอ่อนนะ ไอใส่แว่นทำไม อาถอดหน่อยได้ไหม
Whoa, whoa, whoa!
โอ้ พี่ครับพี่ ก่อนจากไปผมอยากบอกพี่อยู่อย่างหนึ่งผมมีของจะให้ อันเนี้ยกูให้มึง
โอ้โห สุดสุด
โอ้โห
คู่นี้นี่สุดสุดเลยนะฮะ
แดกกันไม่ลงนะฮะมา rahboy
เยอะเยอะ
Yo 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 เอ้าเราไม่กลัวนายเรากลัวจนหัวหดเพราะมึงไม่เก่งเซิร์ชไอ้สัตว์กูโกหก ไอ้เหี้ยมึงยังเด็กอ่อนเจอกับกูอ่ะกูบอกเลยว่ามึงอะแพ้ก่อน เอ้าเอายังไงมึงจะเอายังไงเจอกับกูไอ้สัตว์เจอกับใคร เอ้ามึงก็รู้ดีกู RAHBOY เจอกับใครไอ้เหี้ยมึงก็ตาลอยเอ้าเล่นกับพี่เล่นผิดคนเอ้าเล่นกับพี่อย่าคิดสับสนเอ้ามึงอย่ามาทำเป็นเล่นซนเพราะกูน่ะเล่นแรปมึงกับกูน่ะเล่นกลเอ้าเพราะกูน่ะทำให้พลิกแพลงแสลงกูพลิกกลับพลิกแทงไอ้เหี้ยเอ้ยมึงกลับบ้านกลับบ้านไปไอ้น้องเดี๋ยวถ้าทำตาแดงอ้าวกูมีสลุดนิดหน่อยแต่เจอกูไอ้เหี้ยกูเหมือนกับงูมีพิษไอ้เหี้ยเจอกับกูอะรับรองเลยวันเนี้ยมึงอะเก็บไปคิด
จบแบบปรัชญาเลยทีเดียวนะฮะ
โอ้โห
punchline
เย็ดแค่
โอ้ยสูสีอ่ะคู่นี้
คู่นี้
ถ้าให้ผมตัดสินใจนี่ผมตัดสินใจไม่ได้เนี่ย
คู่นี้ใช้คำว่าเช็ดแค่นะฮะ โอเคครับใครชอบninlohitzส่งเสียงได้ไหมวะ
เฮ้ย
แล้วใครชอบ RAHBOY ใครชอบ RAHBOY ส่งเสียงได้ไหมวะ เอาเว้ยแม่งสูสีมากนะฮะ
ว่าผลโหวต
นะ ขออีกรอบเหรอ
อ้าวอ้าวอ้าว
คนดู
ใครอยากได้อีกรอบขอเสียงหน่อยนะ
ไอ้เฮียโคตรนอกเกมเลยตอนนี้
เอายังไงอะ
อ่ะถ้ากรรมการขออีกรอบ
เราก็ให้นะ
ขัดใจกรรมการไม่ได้ครับอีกรอบหนึ่งโอเคมาninlohitz
ไป เอาเลย
MC บอกว่าเฮ้ยชิบหายแล้วกูไม่ได้เตรียมตัว ดีเจ
ไม่ปรึกษากูเลย
โอเคดีเจพร้อมนะฮะโอเคเมื่อกี้ take มาninlohitzฮะ
เฮ้ กรรมการขออีกรอบสวยแล้ว
Round 3.
อ่า อ่า อ่ากรรมการเขาบอกว่ามาขออีกรอบหนึ่งไม่สงสัยพี่ๆสามคนแต่เขาคงชอบมึงอ่ะ สวัสดีครับพี่ลาบอยพี่บอกตลอดในทุกงานอ่ะพี่อะตาลอยอ่ะ ถามจริงพี่เป็นอะไรพี่มองตาผมอยู่เนี่ยพี่ชอบผมใช่ไหม ถามจริงครับพี่ ผมกลัวพี่จะเจ็บคอเมื่อกี้ให้สเต็ปซิลตอนนี้ไม่เอาแล้วพี่ผมให้ก้อนหินพี่แล้วกันไอ้หน้าเหมือนอิวเดี๋ยวคิวจะปิวแล้วผมไปแล้วอะไรของกูวะเนี่ยช่างแม่ง อ้าวเริ่มหลุดแล้ว ไม่หยุดแล้วอ่ะเดี๋ยวพี่จะโดนผมฟัดดอเฮ้ยพี่มาใกล้ๆเดี๋ยวผมเอาสายไฟรัดคอ
เรียกได้ว่ายังกลับมาแก้ได้
เชี่ย
โอเคครับผมไม่เสียเวลา RAHBOY มาเลย
พระ
เยาเยาเยา อ๋ออ๋อโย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 แม่งบอกว่ากูเนี่ยเจ็บคอไอสัตว์มึงรู้ไหมมึงโดนกูจะเจ็บคอ อ๋อไอ้เหี้ยเป็นไงมาเจอกูสวนเล่นกับกูอะไอ้บอกเลยว่ามึงไม่ควร อ๋อมึงไม่ควรที่จะไปเพราะเล่นกับกูอะกูเดี๋ยวมึงโดนก้านคอไง อ๋อมึงจะเอายังไงกับกูดีกูบอกเลยไอ้สัตว์กู flow สัตว์มึงทูพีอ๋อจะเอายังไงจะเอากับกูกูบอกเลยไอ้เด็กเหี้ยเนี่ยกูเตะแม่งลงรู อ๋อเพราะกูไม่ flow ไม่ flow ชิปเจอไอ้เหี้ยเนี่ยโคตรกระจอกไอ้ ninlohitz อ๋อเล่นกับกูอะบอกว่าเล่นพิษเพราะของกูอะแม่งอะมันมีพิษอ๋อเป็นยังไงล่ะไอ้น้องพี่น่ะมีมากมีมากกว่าคำคล้องพี่น่ะมีมากกว่าคำคล้องและคำคมเฮ้ยขอเสียงหน่อยกูต้องการคำชม
เย็ดเค โอ้โหแม่งเอากันไม่ลงอ่ะใครชอบninlohitzขอเสียงได้ไหมฮะ
เอ๊ะเอ๊ะ
และใครชอบrahboyขอเสียงได้ไหมฮะ
เอ๊ะ
โอ้โหแม่งมาคู่เลยกรรมการฮะ
วันนี้หนักใจกันเลยทีเดียวใช่ไหมฮะ
กรรมการจับป้ายนะฮะแปลว่ากรรมการโอเคนะฮะ
เอาละฮะ พร้อมนะฮะกรรมการครับ
ตัดสินยากมากนะฮะไม่ใช่เพราะอะไรนะฮะไอพี่โชคแม่งมองผู้หญิงตรงนี้อยู่นะฮะอ๋อใช่ โอเคครับมา3 2 1 โอ้ย rahboy
That mirror, now you doing it on the dance floor. Mad 'cause I can't get with you. Show me how to KO. I wanna get low, so I post it up, kinda like a player do. But if you come to the crib, then I might show you girls a thing or two. Yeah, I think you a superstar. With an ass like that, you got a blue. Before you make it big, there's just one thing that I gotta do.